ปีนี้เนี่ยนะครับเป็นครบสี่สิบสามปี ของก็ มีนโยบายเพื่อจัดกิจกรรมเพื่อ การบริจาคโลหิตนะครับให้แก่
ออกมาเลยครับออกมายี่สิบบาทสิบบาทก็ได้ครับเอ่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ ประสบภัยธรรมชาติในเรื่องของ เกิดอะไรนะ เหรอเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะครับออกมาเลยครับออกมาเลยอ่าไปเซมาเลยครับไปเซผมผู้ช่วยผมเองครับออกมาเลยครับออกมาเลยยี่สิบบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทก็ได้ครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับแล้วเราก็จะไปสมทบกับเงินก้อนโตที่ มามาเลยครับมาเลยครับถ่ายรูปด้วยนะครับเดี๋ยวภาพนี้เนี่ยก็ จะ นำไปเผยแพร่ให้เรารู้นะครับว่าลูกค้าธกสก็ไม่ทิ้งเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมโลกนะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักหน้าค่าตากันนะครับเราก็สามารถจะช่วยเหลือกันได้เหลือกันนะครับไม่ต้องมากไม่ต้องมายนะครับตามกำลังศรัทธานะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้นะฮะอันนั้นได้นะครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะฮะเออ กว่าคนนะครับตอนนี้ที่พบก็เป็นหลักหมื่นนะที่พบศพแต่ที่ไม่พบนี่อีกเยอะครับเออเชิญครับนะครับอ่าเชิญครับเชิญเชิญเชิญ อ่าใครที่ไม่กล้าออกมาฝากเพื่อนเออได้เป็นหนึ่งในผู้ที่แล้วก็หาการช่วยเหลือด้านอื่นๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยการ บริจาค